สวัสดีครับผมwinjaidee DIY นะผมมีเหล็กที่เป็นเกลียวนะฮะนี่ก็เป็นของเครื่องตัดเหล็กนะครับผมนี่อันนี้เครื่องเก่านะเครื่องตัดเหล็กนะพังไปแล้วนะครับแน่เดี๋ยวผมจะนำนะฮะเกลียวเหล็กอันนี้นะฮะ ไปทำปากกาจับชิ้นงานนะผมก็ไม่เคยทำหรอกนะแต่มันก็ไม่น่ายากนะถ้าเราตั้งใจที่จะทำ ก็ได้เตรียมอุปกรณ์นี่จะมีเศษเหล็กนะที่เหลือจากการใช้งานแล้วนะ มาตั้งทรงดูก่อนว่านี่จะทำรูปแบบประมาณนี้เดี๋ยวนำเหล็กไปตัดนะให้ได้ความยาวที่ต้องการก่อนเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะทำขั้นตอนไหนกันต่อ แผ่นเหล็กนะครับนี่ฮะนี่ที่ติดอยู่กับเกลียวเหล็กตรงนี้นะครับเขาจะนี่หมุนได้นะครับนี่เดี๋ยวผมจะ นี่นะผมเจาะ เหล็กนะ เหล็กชิ้นนี้นะจะเป็นเหล็กแนวสไลด์นะครับนี่ สไลด์นะไป บนรางสองข้างนะครับเดี๋ยวจะต้องทำนี่นะ ไอ้ตรงแผ่นเหล็กตรงนี้ที่มันหมุนได้นะ ทำให้มันนี่นิ่งนะเนี่ยเดี๋ยว นะที่เจาะรูไว้เนี่ยเอา ใส่เข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจะเชื่อมนะฮะนี่ เชื่อมนี่นะครับผม เชื่อมเหล็กชิ้นนี้นะฮะที่หมุนได้นี่กับเหล็ก เหล็กกล่องด้านล่างนะ จะได้เป็นแนวเนี่ยผมจะทำแนวแบบ สไลด์นะรางนะระหว่างรางตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวไปเชื่อมเหล็ก กันก่อน เมื่อเชื่อมเหล็กนะ เข้ากับนี่เหล็กที่ จะนำมานี่สไลด์แบบนี้นะครับนี่นะ นะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะนี่นะ เดี๋ยวจะมีเหล็กตัวนี้นะนี่ มาวัดแนวตรงนี้นะครับผม เพื่อจะนี่นะครับนี่เจาะรูนะครับผม เจาะรูยึดตรงนี้นี่เขามีรูไว้นะครับนี่ของเดิมเขามีนะครับเดี๋ยวจะ ตัดเหล็กชิ้นนี้นะครับนี่แล้วก็นี่ เชื่อมแนวรางตรงนี้นะครับให้พอดีแล้วก็ เดี๋ยวจะเจาะรูเลยนะเพื่อจะมา ยึดกับนี่ หูตรงนี้นะ นี่นะ ครับผมนี่มา ลงมือทำกันต่อ ก็ได้เชื่อมเหล็กนะยึด ตรงรางสไลด์ และก็เนี่ยนะจะเป็นจุดที่จะต้องนะครับนี่เจาะรูตรงนี้นะ เพื่อจะได้เอาน็อตนี่นะเข้าไปยึดกับไอ้ตรงเนี่ยฮะตรงหูตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ต่อไปนะนี่ตรงนี้นะพอดีนะครับผมนี่ มีเหล็กนี่เขาเรียกว่าเหล็กรางนะครับ เหล็กรางพอดี เก็บมาเป็นชิ้นอย่างนี้พอดีนะไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรกันนะเดี๋ยวจะเอามาทำนะฮะไอ้ตรงนะฮะ ตรง เขาเรียกอะไรนะตรงบ่ารับตรงนี้นะ รับตรงจับชิ้นงานตรงนี้ แต่เวลามาเทียบแล้วมันต่ำกว่านะครับผมมันต่ำกว่าก็เลยนี่ นะครับนี่เดี๋ยวมีเหล็กนะครับนี่เหล็กตัดไว้แล้วนะ เดี๋ยวมาลองก่อนนะครับผม ครับผมเนี่ยมาลองแล้วก็ นะครับผมลอง ชั้นเดียวไม่พอเดี๋ยวลองอีกนี่เป็น2ชั้นเลยนะครับ แล้ว นะครับผมนี่ ลอง แล้วลองไปเทียบนะครับผมนี่ ครับนี่นะครับ เหล็กที่จะจับชิ้นงานตรงนี้นะครับนี่ เขาเรียกว่าปากกานะฮะ นี่อาจจะไม่เหมือนปากกาหน่อยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อมต่อกันตรงนี้นะครับผมนี่นะ นี่ที่ทำ นะครับที่วางเหล็กตรงนี้ไว้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเชื่อมแล้วก็นะฮะเชื่อม เอาเหล็กรางนะฮะ ขึ้นไปเชื่อมให้เรียบร้อยเลยนะครับผมก็พอดีนะนี่ตรงด้านบนของเหล็กรางก็จะเหมือนกับอะไรนะที่ปากกาที่เขาทำ เป็นแท่นจับชิ้นงานตรงนั้นก็จะมีนะที่ เอาชิ้นงานอะไรมา เอาค้อนมาทุบมาตีกันตรงนี้นะครับ งานจะสำเร็จแล้วนะก็ต้อง คิดไปทำไปนะเพราะอันนี้เป็นชิ้นแรกนะครับนี่ ก็เห็น มีของอยู่แล้วนะครับนี่นะ ครับมีเกลียวเหล็กตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็ อันไหนไม่เคยทำก็ต้องนะ คิดไปทำไปนะ เดี๋ยวก็จะสำเร็จแล้วนะ ก็ได้เชื่อมแล้วเหล็กตัว C นะครับนี่นะ เป็นบ่ารับด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลองมาประกอบกันเลยนะ ขันด้วยมือแค่นี้ก่อนนะ โอเค โอเคเนี่ยอันนี้ก็แนบสนิทแล้วนะ เดี๋ยวได้เจาะเหล็กนะนี่เป็น เหล็กฉากนะเจาะรู ครับผมเดี๋ยวจะ เชื่อม ลักษณะอย่างนี้นะ เนี่ยโอเคเดี๋ยว นะ ก็คือนะ เชื่อมลักษณะนะฮะนี่เดี๋ยวเจาะรูไว้เรียบร้อยนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นแท่นวางนะฮะ จะได้แข็งแรง ก็นี่ฮะนี่ก็มีเจาะรูนะเผื่อจะไปติดตั้งนี่บนโต๊ะกันได้ เลยนะครับนี่ เดี๋ยวจะเชื่อมนะ ให้เรียบร้อยกันนะ แล้วมาดูกันอีก การเชื่อมฐานด้านล่างนะฮะแล้วก็เจาะรู นะครับก็ได้เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะ พอดีนี่นะผมมีนี่ อันนี้เป็น มาจากขาโต๊ะนะที่ถอดมาไม่รู้ว่าขาไหนนะครับเก็บมาได้4อันพอดีนะนี่ เลยมาใช้ประโยชน์นะครับก็เป็นขารองหน้าด้านล่าง ครับเป็นขารองด้านล่างนะการลื่นได้อีกนะ โอเคนะครับผมในอันนี้คือนะ เกลียวเหล็กอันนี้ นะครับ ฉีดน้ำมันหล่อลื่นนะฮะฉีดน้ำมันหล่อลื่น นี่เข้าไปเลยนะเข้าไปเลย มาดูผลงาน ซิว่านี่นะ แนบสนิทไหมนี่ครับผมนี่ แนบสนิทดีนะ จะให้สมบูรณ์นะ ขาดจะไม่ได้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยว สีสเปรย์นะฮะนี่ พ่นให้เรียบร้อย นะครับก็ งาน DIY นะฮะทำ ปากกาจับชิ้นงานนะจากเกลียวเหล็กนะครับผมที่เก็บมาจากใน เครื่องตัดเหล็กนะครับนี่ก็ได้มีโอกาสได้มาทำ ปากกาจับชิ้นงานกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ กดติดตามนะเป็นกำลังใจนะ ก็คลิปต่อไปก็มีไอเดียอีกมากมายนะงาน DIY นะงานซ่อมบำรุงนะครับเนี่ย งาน เกี่ยวกับเนี่ยของใช้ภายในบ้านนะเราทำกันใกล้ๆตัวกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ